อันนี้เสื้อจริงป่ะ
ไม่จริงค่ะ
เฮ้ย
ไม่แน่ใจนะครับต้องให้อาดิ
คิด
แน่ใจเหมือนกันว่าใช่
ดาสเช็คอีกทีหนึ่ง
ไม่
ไม่ใช่
แน่ใจนะคะแต่
ไม่ใช่แล้วแหละ
คิดว่าไม่น่าจริง
ไม่ใช่หรอกคุณผู้ชม เอาเสื้ออาดิดาส ปลอมมาแจกเขาสมาร์ทวอทแบบนี้คุณผู้ชม มันไม่ใช่ Apple Watch นะ มันเป็นพลาสติกอะ เฮ้ย
ต้องบอกว่าเป็นดราม่าร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมเรื่องของดราม่างานวิ่ง Run for Destination 2025 ค่ะที่มีกำหนดจัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ที่สวนหลวงร.9 แต่เมื่อถึงเวลากลับไร้เงาผู้จัดและทีมงานค่ะหรือว่าการเตรียมงานใดๆก็สร้างความไม่พอใจให้กับนักวิ่งนับพันเลยนะคะที่เดินทางมาร่วมงานก่อนที่ทั้งหมดจะรวมตัวกันไปแจ้งความที่สน.ประเวศ ล่าสุดในรายการโหนกระแสค่ะได้มีการเชิญนักวิ่งที่ไปร่วมงานวิ่งดังกล่าวมาร่วมพูดคุยในรายการโดยนักวิ่งคนแรกได้เล่าว่ามีการเปิดรับสมัครงานเมื่อต้นปีกำหนดจัด 12 มกราคมและทางผู้จัดเองก็เลื่อนออกไปเนื่องจากว่ามีสมาชิกไม่พอนะคะเลื่อนมาเป็นวันที่ 25 พฤษภาคมและมีการโปรโมทในเว็บนะคะใน Facebook และก็เว็บงานวิ่งมีตั้งบูธในสวนหลวงด้วยเพื่อรับสมัครนักวิ่งบางส่วนก็มีการได้รับแพ็กเกจได้รับบิบทางไปรษณีย์ไปแล้วและมารับหน้างานก่อนวันงานวิ่งเนี่ย1วัน ส่วนในเรื่องค่าสมัครก็จะแบ่งเป็นระยะทางระยะ 5 กิโลอยู่ที่ 600 บาท 10 กิโล 650 บาทถ้าสมัครหน้างาน 450 บาทวิ่งคู่ 1,000 บาทส่วนเป็นทีมอยู่ที่ 1,500 บาท ส่วนอีกคนค่ะในรายการโหนกระแสก็เล่าให้ฟังนะคะสมัครแบบ VIP 2,000 เลยนะมีแพ็กเกจเสริมว่าต้องได้ของเนี่ย6รายการคือกระเป๋าเป้เสื้อวิ่งเสื้อแจ็คเก็ตนาฬิกาสมาร์ทวอชรองเท้าผ้าใบสมาร์ทวอชเนี่ยบอกให้มารับหน้างานพอไปถึงหน้างานก็ไม่มีรองเท้าวิ่งก็ไม่ได้ค่ะพอถึงวันวิ่งจริงเนี่ยก็จะมีการปล่อยตัวนักวิ่ง 6 โมงเช้าเราก็ดูว่านักวิ่งบางท่านเนี่ยไม่ได้บิบส่วนวันรับเสื้อก่อนวิ่งจริง1วันแต่ไปแล้วไม่เจอหน้าเจ้าหน้าที่อะไรเลยนะคะและปกติงานวิ่งก็จะต้องมีการเตรียมงานกันแล้วแต่ไม่เห็นอะไรเลยเราก็เลยมีการโทรตามเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาอยู่ที่โรงแรมกำลังจะตามไปและเขาก็มากัน3คนและในส่วนข้อมูลเขาเนี่ยไม่มีมาเลยว่าใครสมัครแบบไหนพอได้บิบมาเราก็เริ่มสงสัยเพราะว่าบางคนเนี่ยได้ของไม่ครบเสื้อได้ไม่ตรงบางคนไม่ได้อะไรเลยให้มาเอาบิบวันวิ่งเลย ส่วนอีกคนนึงค่ะครูแตนเป็นนักวิ่งชายลงสมัคร10กิโลก็เล่าบอกว่าเขาเนี่ยมีการเลื่อนมา1ครั้งแล้วสำหรับงานนี้นะโดยมีเงื่อนไขลดค่าสมัครครึ่งหนึ่งเหลือ300บาทก็โอนเงินคืนให้ถ้ายังอยากจะวิ่งต่อส่วนพวกของต่างๆเราเองได้เต็มจำนวนได้ครบและเขาก็ส่งบิบมาให้เราที่บ้านของครบดีเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร จนมาถึงเมื่อวันงาน เราไปถึงตอนตี 4:45 ปล่อยตัว 6 โมง ก็มองบรรยากาศรอบๆ แสงสีเสียงไม่มีอะไรเลย นาฬิกาจับเวลาก็ไม่มีตรงซุ้มปล่อยตัว พอเราเห็นป้ายผิดก็เริ่มงงๆแล้ว นอกจากนี้ค่ะอีกคนนึงมาจากต่างจังหวัด ทางผู้จัดเนี่ยมีบริการที่พัก1คืนสำหรับนักวิ่งที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด มีที่พักให้และพอมารับเสื้อ ก็บอกว่าเสื้อหมดได้บิบมาก็ไม่มีชื่อที่บิบ เข็มกลัดที่จะติดก็ไม่มีให้ พอวันจริงเราไปถึงสวนหลวงตี 5มืดสนิทเลย ไม่เจอใครนอกจากทีมพยาบาล เราก็ยืนรอเสื้อจนสว่างคาตา สักพักเราไปเจอคนจัดก็เดินไปถามเลยว่าของเนี่ยจะได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ได้ได้ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา เขาตะโกนบอกว่าให้เราเนี่ยวิ่งไปก่อนเลย เราก็ไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรเลย
แล้วคุณทำยังไงคุณถามไหม
เดินไปเลยจะเหลือเหรอคะ
ถามว่า
ของจะได้ไหม
จะวิ่งแล้วนะอยากจะวิ่งแล้ว
มันเวลามันจะได้แล้วมันไม่คือเราคิดว่าไม่ได้วิ่งแน่ๆถามของจะได้ไหม ได้ค่ะพี่ได้ค่ะพี่ใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวกำลังมาเวลาเลื่อนเวลา late ค่ะมันจะ late ยังไงก็นี่ตามเวลาแล้วมันยังไม่มีอะไรเลย
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางนางสาวสุชานันท์ผู้จัดได้อ้างว่าตนเองกับนางสาวมลฤดีได้เปิดบริษัทร่วมกันเพื่อรับงานอีเวนต์หลายอย่าง แต่ก็ยอมรับว่างานวิ่งถือเป็นครั้งแรก แต่ก็ได้ขออนุญาตจากสำนักงานเขตรวมไปถึงสวนหลวงร.9 ไว้อย่างถูกต้อง ซึ่งก็ยอมรับว่าขาดประสบการณ์ในการจัดงาน ตอนแรกจะจัดงานในช่วงปลายปี แต่ด้วยคนที่สมัครเข้ามาร่วมงานวิ่งไม่ถึง 100 คนจึงต้องเลื่อนออกไป และชดเชยให้กับผู้สมัครในครั้งแรกหลังจากนั้นได้วางแผนจัดงานโดยวางแผนคุยงานกับบริษัท organize รายหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการจัดงานโดยเฉพาะ แต่เมื่อถึงวันที่ใกล้จะจัดงานเพียงไม่กี่วัน บริษัท organize ที่รับงานไว้ก็ยกเลิกกระทันหัน ทำให้ตนเองต้องเร่งหา organize มาทำงานต่อ เพื่องานจะได้จัดต่อได้ ซึ่งก็แทบจะไม่มีบริษัท organize ไหนรับงาน เนื่องจากวันนั้นในหลายพื้นที่มีการจัดงานวิ่ง คิวงานบริษัท organize ต่างๆ จึงเต็มทั้งหมดตนเองกับเพื่อนก็พยายามที่จะหาส่วนต่างเองเท่าที่หาได้ เพื่อให้งานเดินต่อทำให้เกิดข้อผิดพลาดต่างๆมากมาย หรือแม้กระทั่งป้ายไวนิลตรงบริเวณซุ้มงานที่ระบุปี 2028 ก็ยอมรับว่าเป็นความบกพร่องของตนเอง รวมถึงทีมงานสตาฟที่เป็นฟรีแลนซ์ที่ตนเองได้ว่าจ้าง และเป็นกลุ่มที่เคยรับงานอยู่ในสวนหลวงร.9 ก็ยอมรับว่ามีปัญหาในเรื่องของการดีลเรื่องจำหน่ายเสื้อวิ่ง
อย่างนี้ค่ะอย่างที่แจ้งตั้งแต่แรกนะว่าเราจัดครั้งแรกค่ะ แล้วซึ่งตัวเราเนี่ยมีการดีลของ บริษัทหรือ organize ในชุดติดตั้งทั้งเวทีหรือว่าเรื่องของจุดสตาร์ทเรื่องของการจัดตั้งเต็นท์โต๊ะต่างๆ ทีนี้ค่ะก็คือไม่เอ่ยชื่อเนาะก็คือเกิดการดีลที่ไม่ลงตัว แล้วก็มีการ cancel กัน แล้วก็ทางนั้นคือคืนเงินเราเต็มจำนวนมาแล้ว ในคืนพฤหัสช่วงดึกๆอะค่ะ ซึ่งก็ในระหว่างวันศุกร์เนี่ยการที่จะหามาทดแทนทั้งหมดอะ ค่อนข้างยาก แล้วก็เราพยายามเราก็ต้องไปดูว่าอะไรที่เขามีตารางให้เรา อ่ะถ้าจุดสตาร์ทได้ก็เอาจุดสตาร์ทมาก่อน เต็นท์ได้เอาเต็นท์มาก่อน เวทีได้เอาเวทีมาก่อน เราพยายามที่จะ หาทุกอย่างที่จะต้องจัดในวันงานให้ได้เร็วที่สุด นะคะแต่เนื่องจากว่ามันฉุกละหุกเนื่องจากว่าบาง วันอาทิตย์เนี่ยงานชนกันเยอะ แต่ละเจ้าก็มีงานหมดแล้วค่ะเราหาได้อะไรก่อนเราเอามาลงก่อน